รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยฮุนได
ถึงแล้ว มาเดี๋ยวพี่ปิดให้ป้า มาทางนี้เลย
มา สักที ครับผม
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Happy Zone ครับ
ค่ะในช่วง Happy Time ค่ะ ให้คุณผู้ชมมีวันเวลาดีๆ มีความสุขกับครอบครัวค่ะ
นี่ใช่แล้วครับนะครับวันนี้นะครับผมพาน้องมาเที่ยวด้วยนะครับชื่อว่า
ค่ะ
ผมเอิร์ธครับ
น้องเอิร์ธนั่นเองนะคะ ว่าแต่ว่าตอนนี้เอิร์ธพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับแล้วพี่หยีพร้อมแล้วอ่ะ
พี่ก็พร้อมแล้ว
หน้าตาดูง่วงนะเนี่ยไปงั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่า
ไป โอ้ย
โอ้ โห นี่ขนาดเห็นไกลๆยังสวยเลยค่ะ และนี่ก็คือสถานที่แรกนะคะ ที่พวกเราจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวชมกันค่ะ ที่นี่ก็คือวัดนิเวศธรรมประวัติ ราชวรวิหารนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมและความพิเศษของวัดนี้นะครับการที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมด้านในเนี่ยเราต้องบินเข้าไป
แล้วเราจะบินเข้าไปยังไงอะพี่หยีครับ
เราจะบินไปด้วยกระเช้าลอยฟ้าครับ น้องเอิร์ธอยากขึ้นกระเช้าหรือยัง
ครับ
ไปตามพี่มาเลย
ไป ลุยกันเลยดีกว่า มานี่เร็วตรงนี้พี่น้องเอิร์ธไฮไลท์เลยค่ะตรงนี้ค่ะ
คืออะไรออม
ตรงนี้คือพระอุโบสถนั่นเองเป็นไง
พระอุโบสถ
ใช่ค่ะ
พี่ดูแล้วไม่รู้สึกเหมือนเป็นพระอุโบสถ
สวยใช่ไหม
ใช่
คือจะบอกว่ารัชกาลที่ 5 ค่ะท่านทรงโปรดให้สร้างวัด เป็นวัดไทยก็จริงแต่เป็นสไตล์ยุโรปดังนั้นนี่ก็เลยสร้างออกมาเป็นสไตล์โกธิกค่ะจะเห็นว่าหลังคาเป็นทรงสูงแล้วก็สไตล์อย่างที่เราเห็นเลยไม่คุ้นหูคุ้นตาแน่นอนไม่มีวัดแบบนี้ในประเทศไทยใช่ไหม
ใช่แล้วแปลกตาแต่สวยมาก
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปสักการะสักนิดนึงไหมไปน้องเอ๋ยไป
ออมด้านนอกเนี่ยว่าสวยแล้วเนี่ยพี่ว่าด้านในสวยไม่แพ้ด้านนอกเลยนะ
ค่ะ ใช่ด้านในสวยมากแล้วก็โอ้โหดูแล้วแบบงดงามมากๆแต่ที่สำคัญด้านหลังนะคะด้านในพระอุโบสถเนี่ยก็จะประดิษฐานพระพุทธนฤมลธรรมโรภาสไว้ด้วยนะคะเราก็สักการะบูชาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับผมแล้วก็ตรงข้ามองค์พระประธานเนี่ยเป็นกระจกสีนะครับที่
ค่ะ
เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จรัชกาลที่5
อ๋อ
สวยยอดสุดยอด
สวยมากๆคือรอบๆก็จะมีกระจกสีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าด้านบนที่เป็นช่องของกระจกด้านบนเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามีพระบรมฉายาลักษณ์อยู่ มองด้านในจะเห็นชัดกว่าเนาะ สวยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ เราไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวอยุธยากันต่อดีกว่าพี่
มีอะไรเจ๋งๆอีกใช่ไหมออม
ใช่แล้วเยอะแยะเลย ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
มาเนี่ย
ไปเดินเล่นมาครับ
อ๋อ โอเค
นี่เดี๋ยวพี่จะพาไปเที่ยวต่อที่อยุธยา
เด็กอยุธยาต้องมาเที่ยวอยุธยา
ไป
ถึงแล้วคะ
ถึง่แล้วที่นี่
ที่นี่คือ
ที่เที่ยวที่2ในจังหวัดอยุธยาในวันนี้นะครับนั่นคือตลาดน้ำอโยธยา
ค่ะ งั้นเราไปกันเลย
มา
ฝั่งนี้ค่ะ
เราจะมาลงเรือตรงนี้เหรอครับพี่หยี
ใช่แล้วครับน้องเอิร์ธนี่ครับค่าเข้าคนละ30 บาทแต่น้องเอิร์ธเป็นเด็ก20 บาทเท่านั้น
ง่ายๆแค่นี้ค่ะหยอดแล้วขึ้นเรือได้เลยไป
ไป
หนู20 บาทก็พอเนาะพี่เนาะ
มานี่เลยมาฝั่งนี้เลย
นี่เลยพี่หยีเขาจำลองตลาดน้ำแห่งนี้มาเหมือนกับเมืองอยุธยาจริงๆเพราะฉะนั้น
ครับผม มาฟังน้องเอิร์ธ
ออมก็เลยเตรียมกระเป๋าตังค์มาช้อปปิ้ง
นี่
<laughs> เพราะเห็นว่าที่นี่นะคะมีนั่งเรือชมวิว
ครับ
นั่งเรือชม 16 อำเภอของที่นี่แล้วก็มีของดีของ
ก็คือ
16 อำเภอมาอยู่ที่นี่ด้วย
สามารถช้อปปิ้งได้เลยด้านใน
ใช
16 อำเภอ่แสดงว่าของดี16 อำเภอเนี่ยมีทั้งข้างในทั้งหมดเลยอยู่ในนี้ที่เดียวโอเค
ใช่ค่ะอยู่ด้านในนี้เลยแต่ว่าตอนนี้เรานั่งเรือชมวิวกันก่อน ปลาเรือมาแล
ไปเรือว่างแล้วน้องเอิร์ธ
้ว
ชาวบ้านเนี่ยเป็นคนที่ slow life มากๆดูเรือแบบกว่าจะมาถึงช้าๆใช่ไหมสมัยนี้รถยนต์วิ่งเร็วไง
ทำไมอ่ะ ไปช้าๆโอ้โหแต่พอได้นั่งเรือสัมผัสชีวิต slow life แล้วมันแบบโอเคเลยนะไปเรื่อยๆเย็นๆสบายๆ
เมื่อสักครู่นี้เรานั่งเรือกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงซึมซับบรรยากาศสมัยก่อนรู้สึกถึงวิถีชีวิตชาวอยุธยาในอดีตการนะ
ค่ะ ใช่มีของเยอะ
ทุกๆร้านเนี่ยหันหน้าเข้าหาน้ำเพราะว่าใช้น้ำเป็นการสัญจรหลัก
ค่ะ แล้วถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากจะมาเที่ยวที่ตลาดน้ำอยุธยาแบบนี้มาได้เลยเนาะเขาเปิดตลอดทุกวันเลยเปิดตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ9
ครับ
โมงเช้าถึง6 โมงเย็นเลยนะคะ
9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นโดยประมาณออมเอิร์ธวันนี้เราเสร็จจากที่นี่แล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปเที่ยวที่ต่อไป
ค่ะ ที่ไหนต่อคะ
มาอยุธยาเนี่ยต้องไปที่นี่กรุงเก่า เดี๋ยวเราจะพาไปชมกรุงเก่าเป็นยังไงบ้าง
มันช่างเก่าเหมาะกับหน้าพี่หญิงจริงๆเลยปะอยากเห็นอารยธรรมจริงๆนะพูดจุ
ไป อายุออมด้วยนะ
อุ๊ย ไหนนะเจ้าหน้าที่ไว้อยู่ไหนคะ
นั่นไงไปหาเขา
อ๋อตรงนู้นใช่ไหมโอเคป่ะ
นี่เลยพี่ปูรออยู่นี่แล้วพี่ปูสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดี
ะ
ผมนี่น้องออมน้องเอิร์ธ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ปูเนี่ยเป็นมัคคุเทศก์ประจำที่นี่จะเป็นคนที่แนะนำสถานที่ของเรา
ใช่แล้ว
ว้าวพาเที่ยวว่างั้นเถอ
นี่วันนี้ ครับผม
ค่ะขอ
ะ
ครับ
ต้อนรับเข้าสู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังยืนกันอยู่ที่พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าอู่ทอง ปฐมกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาหากไม่มีพระมหากษัตริย์พระองค์นี้
ค่ะ
ดินแดนแห่งนี้เวนิสตะวันออกแห่งนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะ ต้องบอกว่าพระองค์นั้นสำคัญที่สุดเลยทีเดียว
อืม ค
โอ้
ค่ะ
นอ่กจากสถานที่แห่งนี้แล้วเนี่ยมีที่อื่นอีกไหมฮะ
ะ
เยอะมากค่ะ
เยอะมาก
ขออนุญาตแนะนำก่อนว่าจังหวัด
ครับ
ได้ค่ะ
พระนครศรีอยุธยาเนี่ยมีวัดมากกว่า 500 วัดนะคะ
โอ้
เอาแค่อุทยานประวัติศาสตร์หรือว่าในเกาะเมืองเนี่ยก็มีเป็นร้อยๆวัดแล้วนี่แค่ใน
โอ้
อ๋อ
อุทยานประวัติศาสตร์นะคะ
ครับผม
ค่ะ
แล้ววันนี้พี่ปูจะพาไปนะคะ นั่งรถชมด้วยว่ามีสถานที่ที่ไหนบ้างที่น่าสนใจ เขาบอกว่าวันนี้นะคะ
อ่า
นอกจากจะได้บุญแล้วยังได้ประวัติศาสตร์ความรู้เพิ่มเติมด้วยค่ะ
สุดยอดจริงๆ
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยเนาะ
เตรียมตัวนี่หน้าตานี่อยากฟังมาก
ไม่ธรรมดา เรียนอยู่ชั้นใดแล้วครับเนี่ย
ชั้น 5ครับ
ชั้น
ชั้น
ชั้นห้า
5 เลยนะ
ปีหน้าชั้นอะไรครับ
เดี๋ยวนะ
ฮะ
ปีหน้าจะไปเรียน
ปีหน้าจะชั้นอะไร
ชั้น 7ครับ
ชั้นไหน
ชั้น 7แล้วเหรอ้โอ้ยขึ้นเหนือ
โอ ยตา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 ย
up level ด้วย
เลยเนี่ย
up level ด้วยนะคะ
<laughs> โอเค
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปชมโบราณสถานกัน
ผมเชิญที่รถด้วยอะฮะนั่ง
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวออมกับพี่ปูแล้วก็น้องเอิร์ธเนี่ยนั่งข้างหลังแล้วกันเนาะ
สบายไป ได้เลยเดี๋ยวพี่ขับให้ ได้เลย
โอ้โห
เป็นไงคะ
สวยมาก
ที่เห็นนี่นะคะ เบื้องหลังของเราสองคนของพวกเราเนี่ยนะคะ ก็คือวัดพระศรีสรรเพชญค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ถ้าพี่ปูจะบอกว่านี่คือต้นแบบของวัดพระแก้ว หรือว่าวัดพระศรีรัตนศาสดารามที่กรุงเทพมหานครก็ไม่ผิดค่ะ
อืม
เดิมทีบริเวณแห่งนี้นะคะ เป็นพระราชวังหลวงค่ะ ในสมัยรัชกาลที่1รัชกาลที่1ก็คือพระเจ้าอู่ทองที่เราเพิ่งไปกราบกันมาเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ท่านใช้ตรงนี้นี่แหละเป็นพระราชวังหลวง ต่อมาค่ะได้มีการย้ายวังไปทางด้านทิศเหนือ
อืม ครับ
นะคะ พระมหากษัตริย์ในสมัยนั้นจึงได้อุทิศพื้นที่ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ เป็นวัดหลวง ซึ่งก็เหมือนกับลักษณะคล้ายกับวัดพระแก้วที่กรุงเทพคือหนึ่งไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็ ใช้ในการประกอบพิธีกรรมของพระมหากษัตริย์เท่านั้นนะคะคุณหยีแล้ว
อ๋อ
ครับ
ก็น้องออมน้องเอิร์ธเห็นไหมคะว่ามีเจดีย์3องค์อยู่นี่คือสัญลักษณ์ประจำจังหวัดอยุธยาค่ะ
ใช่ค่ะ อ๋อคือตรงนี้เลยใช่ไหมคะที่เป็นสัญลักษณ์
ถูกต้องแล้วนะคะ ถือว่าถ้ามาอยุธยาแล้วต้องมาที่วัดพระศรีสรรเพชญแห่งนี้
ค่ะว่าแต่ว่าที่ต่อไปเราจะไปกันที่ไหนดีค่ะ
ที่ต่อไปพี่ปูจะพาไปที่ที่พระราชทานเพลิงศพรัชกาลที่1คือพระเจ้าอู่ทองค่ะ นั่นคือที่วัดพระลาน
อืม
โอ
โอเค
ไอ้ยา
เค
ไปกันเลย
ไป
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 แสดงว่าอยากไป
เลย
มาถึงที่แล้ว
ใช่ค่
ครับ
ค่ะ
ะ ที่เราเห็นวิวเบื้องหน้าเราเนี่ยนะคะ นี่คือวัดพระรามเมื่อกี้นี้พี่ปูเกริ่นแล้วว่า
เหม็น ใช่ค่ะ
เมื่อกี้นี้เราพาไปที่ไปกราบพระเจ้าอู่ทองนะคะ
อ่
ค่ะ
ไปดูบ้านท่านแล้วตอนนี้ค่ะหลังจากที่พระองค์ได้สร้างบ้านแปลงเมืองค่ะทำให้อยุธยานี่เจริญเติบโตขึ้นมานะคะ
า ครับ
หลังจากนั้นพระองค์ได้เสด็จสวรรคตลูกชายของพระองค์นะคะ ก็คือมีชื่อว่าพระราเมศวร
ค่ะ
อืม
ได้ใช้พื้นที่บริเวณตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ สร้างขึ้นเป็นพระเมรุนะคะ แล้วก็พระราชทานเพลิงศพพระเจ้าอู่ทอง หลังจากพระราชทานเพลิงศพเรียบร้อยแล้วก็ได้สร้างวัดนี้ขึ้นมา และพระราชทานนามว่าวัดพระราม
ครับก็วันนี้นะครับคุณผู้ชมก็ต้องขอขอบคุณมัคคุเทศก์ประจำคนสวยของเรานะครับพี่ปูครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะยินดีนะคะต้องบอกว่า
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยที่พาน้องเอิร์ธมาที่อยุธยาเพราะเด็กรุ่นใหม่แบบนี้เนี่ยแหละค่ะจะเป็นแรงกำลังที่สำคัญต่อไปในอนาคตค่ะ
ค่ะ ถูกต้อง
ถ้าอย่างนั้นนะครับน้องเอิร์ธอยู่เรียนรู้ประวัติศาสตร์กับพี่ปูก่อนนะครับเดี๋ยวผมและออมขอหนีไปทานข้าวก่อนนะครับสักครู่เดียวครับในช่วง
ป้าเอิร์ธ
Happy Dish ครับ
เดี๋ยวพี่ปูจะพาไปดูต่อเลย
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Happy Disc ครับคุณผู้ชม แล้ววันนี้นะครับหมีและออมก็ยังอยู่ที่จังหวัดอยุธยาครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
ออมรู้ไหมครับว่าอาหารที่ขึ้นชื่อที่สุดในจังหวัดอยุธยาเนี่ยคืออะไร
ออมรู้ค่ะกุ้งเผาใช่ไหม
ถูกต้องแล้วครับออม วันนี้พี่จะพาออมไปกินกุ้งเผากัน
อุ้ยกุ้งแม่น้ำตัวโตๆเลยสิป้า
ใช่แล้ว
แล้วพามายืนตรงนี้ทำไม
วันนี้เนี่ยหลังจากนี้เนี่ยพี่จะพาออมไปพม่า
อะไรอ่ะทำไมมานี่แล้วไปนู่นอีกอ่ะ
ไปย่างกุ้ง ที่ร้านต้นน้ำแห่งนี้ ตามพี่มาเลย มา
บางทีก็เล่นมุกที่ตามไม่ทันนะ
นี่เลยออมพี่นัดมือโปรไว้แล้ว พี่ธนัทสวัสดีครับพี่ธนัท
ครับ ครับครับ
สวัสดีค่ะ
เทพาลัยเนี่ยหรือว่าพี่คมหมื่นศพ
ครับครับ
โอ้โหหมื่นศพเลยเหรอคะ
เอามากกว่านั้นอีกครับ
แน่นอน
อุ้ยมากกว่านั้นอีกนี่ค่ะศพที่แสนค่ะเอาไปย่างด้วยค่ะหนูรำคาญมาก
นี่
ครับ
พี่ย่างมากกว่าหมื่นศพแล้วจริงๆไหมฮะตามฉายานั่นเลยใช่ไหมครับ
จริงครับ จริงครับ
วันนี้เดี๋ยว
อุ้ย
ชำแหละให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ
ครับครับได้ครับเชิญครับ
มาสิไปพม่ากัน
ไปย่างกุ้งกันเลยเหรอ
ใช่แล้ว กุ้งเต็มไปหมดเลย
ใช่
เอาเลือกมา
ออมเราเอาตัวไหนดี
ชอบตัวไหนมาเลย
พี่เอาตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้อ่ะจัดไป
อืม
โอ้ยโอ้ย
อืม เดี๋ยวจะพาให้ดู
อุ้ย
โอ้ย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 สดสดสดมากเลย
อันนี้ มันตายแล้ว
อ่า ครับ
ใจเย็น
โอเคครับต้องตัดขาก่อน ตัดจมูก
หนวด
หนวด
อายขึ้นมาเลยค่ะ
บาดมือมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะ
อุ้ยจริงเหรอคะ
นะ
โอ้ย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 
เฮ้ย
อย่างนี้แหละ
โอ้ยโอ้
อย่างนี้แหละ นี่
เหลืองๆนี่คืออะไรครับผม
มันครับ
ใหญ่เท่าหน้า เดี๋ยวเราไปย่างกันค่ะอันนี้คือย่างสดๆไม่ต้องปรุงอะไรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วมีน้ำจิ้มครับครับ
โอเคค่ะ
วิธีการก็คือวางไปบนเตาธรรมดา
อ้าว วางนี่ครับ
วางงี้เลยเหรอ
ครับแล้ว วางเลย 7-8 นาที
ประมาณ 7-8 นาที
7-8 นาที อยากจะรู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยปกติลูกค้ามาเยอะไหมคะแล้วมีการแบบย่างกุ้งแบบนี้กี่ตัวคะ
มันอยู่ที่วันหยุดหรือไม่หยุด
ถ้าเป็นวันหยุดอะคะ
ถ้าวันหยุดก็สัก1,000 ตัวได้มั้งครับ
ประมาณนั้นสุดยอดเลยวันธรรมดาก็สัก600-700 ตัว
ไม่ถึง สัก100 ตัวก็ได้มั้งครับ
พี่คมครับแล้วเวลาเราทานกุ้งแม่น้ำเผาเนี่ยเราต้องทานยังไงทานคู่กับอะไรดีฮะ
ก็ต้องมีน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะ
สูตรเด็ดนะฮะ
อ๋อ
ครับ
เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ต้องเราทำเองนะ
ทำเองด้วย
แน่นอนผมทำให้ดูนะฮ
ไม
โอ้โหพี่ค
่
ะ
มสุดยอดเลยครับ
โอ้โหลงมือทำให้เราชิมเองเลยนะคะจัดไป ส่วนผสมของการทำน้ำจิ้มสูตรเด็ดของพี่คมคืออะไรบ้างคะ
กระเทียมนะเยอะหน่อยนะ
ครับ
ใส่กระเทียมไปเยอะ
แล้วก็พริก
อันนี้คือน้ำตาลปี๊บ
มะนาวคั้นแล้วนะ
ๆค่ะ
ครับผม นี่
ใช้เยอะครับเยอะมาก
เป็นชามเลยนะฮะ
โอ
โอ้้ นี่ น้ำปลา
จัดไป
ครับเราจะลุยกันแล้ว
ปั่นโหดมาก
นี่ จินตนาการไม่ออกเลยว่าถ้าเอากุ้งมาจิ้มเนี่ยจะอร่อยขนาดไหน ไปเอากุ้งมา
จี๊ดไหม
จี๊ด
แซ่บอร่อย
คือมันครบมากทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดความซ่าของกระเทียม
โอ้
คือแบบมันสุดยอดอ่ะ
ก็ง่ายๆเนี่ย
โอ้
กุ้งอยู่ไหนคะ
ครับเดี๋ยวไปดู
เอากุ้งมาค่ะ
ไป
กุ้งค่ะไม่ไหว
กิน
ขึ้นโต๊ะแล้วกุ้งอยู่บนโต๊ะแล้ว
แล้วค่ะ เหรอเอาน้ำจิ้มไปด้วยอ๋อโอเคโอเค
ไม่ต้องเอาไปเดี๋ยวเขาหยิบไปให้
โอ้โหสมแล้วที่เป็น Happy Dish happy happy ฟินเวอร์โอ้โหเต็มจานเต็มโต๊ะมาก
happy มาก ครับพี่คมครับช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมครับว่ามีเมนูอะไรบ้าง
อันนี้ไฮไลท์ของที่นี่ก็ มีกุ้งแม่น้ำนี่
ค่ะ
นะฮะต้มตำกุ้งแม่น้ำ อันนั้นเป็นปลาน้ำเงินปลาประจำท้องถิ่นเนี่ยฮะย่างซีอิ๊วปลาช่อนแป๊ะซะขี้เมา
งั้นเราชิมกันเลยดีกว่า
เราใช้ส้อมอย่างเงี้ยออกมาก่อน
นั่นแหละครับครับ
ที่ปลายหางใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
ใส่ไว้แล้วก็หมุนออกมาเลย หมุนแค่นี้เองอ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละเห็นไหมนั่นแหละ
อร่อยอ่ะสดอ่ะแบบว่าดิ้นในปากดิ้นในปากอะไรประมาณนี้
อาจารย์ไม่
ยังไม่ตายใช่ไหม
ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะอยากจะมาทานกุ้งสดๆตัวโตๆแบบนี้มากันได้เลยค่ะที่ร้านต้นน้ำริเวอร์วิวบางปะอินค่ะจะได้ชิมกุ้งแบบสดๆใหม่ๆอร่อยๆเลย
เราลองกุ้งมาแล้ว
ค่ะ
เราลองเมนูอื่นดูไหม
จัดแบบอยากชิมส้มตำ
อ้าว
มา
มา แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่คมด้วยนะคะที่มาแนะนำเมนูไฮไลท์เมนูเด็ดๆนะคะพี่คมหมื่นศพนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวศพอะไร
ศพกุ้งค่ะ
โอเค
อร่อยมาก
ตกใจหมดเลย
แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะช่วงหน้าห้ามพลาดกับช่วง Happy Trend ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
อืม ครับ
ลุยดีกว่า
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max X Series
กลับเข้ามาสู่ช่วง Happy Trend ค่ะคุณผู้ชม
ครับผมนะครับในช่วงนี้นะครับผมจะมีวิธีการดูแลรักษายางรถยนต์อย่างง่ายๆนะครับ ยางรถยนต์นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นชิ้นส่วนที่เล็กๆและไม่ซับซ้อนอะไรมากมายเนี่ยแต่มีความสำคัญอย่างมากสำหรับรถยนต์นะครับ
ค่ะ
เพราะยางรถยนต์นะฮะจะช่วยในเรื่องของการควบคุมการทรงตัวของรถยนต์รับน้ำหนักทั้งหมดของรถยนต์เพราะฉะนั้นแล้วนะค่รับการเลือกยางและเติมลมยางให้ถูกต้องเนี่ยจะช่วยยืดอายุการใช้งานของยางรถยนต์และช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยด้วยนะครับ
ใช ว่าแต่ว่ารถแต่ละแบบแต่ละรุ่นเราต้องเติมลมยางประมาณเท่าไหร่บ้างคะพี่
ใช่ครับเป็นคำที่ดีครับวันนี้นะครับผมมีคำแนะนำบางอย่างสั้นๆนะฮะ ข้อแรกนะครับรถเก๋งขนาดเล็กนะครับควรเติมลมยางที่ไม่เกิน30ปอนด์นะครับอยู่ที่ 25-30 ปอนด์
ค่ะ
ส่วนขนาดกลางไปถึงขนาดใหญ่นะครับควรเติมลมยางที่
ค่ะ
30-35 ปอนด์ ส่วนในรถกระบะนะครับไม่ควรเติมลมยางเกิน65ปอนด์ครับ เพราะว่าลมยางที่อ่อนนะครับก็จะทำให้ยางเนี่ยสึกเร็ว
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ลมยางที่แข็งเกินไปจะลดอายุการใช้งานถึง
ใช่
10,000 กิโลเลยทีเดียว
โอ้โหอันนี้ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ
ครับผม
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นผู้หญิงอย่างออม ไม่รู้ว่าควรจะเติมเท่าไหร่ดี รถเราจะยังไงดี ก็ง่ายๆเลยค่ะ
อ่า
ลองเปิดประตูฝั่งคนขับดูนะคะ
ครับผม
เขาจะมีสติกเกอร์แปะไว้เลย ส่วนใหญ่จะมีอยู่ทุกคันอยู่แล้วเนาะ
ส่วนใหญ่นะครับ
ก็จะแปะบอกไว้เลยนะคะ ว่าเราควรจะเติมลมยางอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ควรจะเช็คอายุการใช้งานของยางด้วย เพราะว่ายางเนี่ยไม่ใช่ว่าซื้อรถมาหนึ่งคันแล้วใช้ตลอดเลยอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
ครับผม
ยางก็มีอายุการใช้งานเหมือนกัน เราควรจะเช็คเรื่องของสะพานยางด้วย ถ้าสมมติว่าดอกยางของเราเนี่ยสึกไปจนถึงระดับเดียวกับสะพานยางแล้วเนี่ย อันนี้ควรจะเปลี่ยนยางโดยด่วน
ใช่แล้วครับผม
นะคะถือว่าอันตรายเลยทีเดียวค่ะ และนี่ก็คือเทคนิคดีๆนะคะ ในช่วงของ Happy Train ที่พี่หยีแล้วก็ออมนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ยังไงก็เวลาที่จะออกเดินทางไกลไปที่ไหน อย่าลืมเช็คเรื่องของลมยางแล้วก็ประกันภัยเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ
และพบกับพวกเราสองคนนะครับได้ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้านะครับที่เดิมเวลาเดิมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ